ภาพที่พวกเราทุกคนคุ้นเคยแล้วก็ติดตาตลอดเวลาก็คือเห็นทูลกระหม่อมมีความสุขตลอดเวลามีรอยยิ้มเป็นเสียงหัวเราะร่าเริง <laughs> ทูลกระหม่อม มีความทุกข์เรื่องอะไรบ้างไหมครับ
ผมก็เป็นคนนะ แต่หมายความว่าคนเราทุกคนเกิดมาก็ต้องมีความทุกข์บ้างมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์อาจจะมีความทุกข์เยอะก็ได้แต่ผมไม่ชอบที่จะเอาความทุกข์ไปใส่คนอื่นไปเป็นภาระคนอื่นให้เขาไม่สบายใจใช่ไหมเพราะคนเราจริงๆแล้วส่วนมากก็ไม่ต้องการฟังความทุกข์ของคนอื่นทำให้เขาหนักใจอะไรเงี้ยไม่มีใครอยากฟังความทุกข์ของคนอื่นนอกจากเรามีหน้าที่จะต้องแก้ปัญหาความทุกข์นะอย่างหมอเป็นคนมีหน้าที่ที่จะต้องแก้ปัญหาความทุกข์เราก็ต้องฟังหมอก็มีความทุกข์บ้างแต่เราก็ไม่เอามาเป็นอารมณ์เพราะมันจะทำให้หน้าแก่ ปัญหามีไว้ให้แก้เราก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนถ้าสมมติมีปัญหาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เราก็ต้องรีบแก้ไม่ใช่ว่าจมอยู่ความทุกข์แล้วนั่งบ่นว่าเราอยู่ในปัญหาจมในความปัญหานั้นแล้วเราก็บ่นให้คนเห็นใจแล้วคนก็ไม่เห็นใจอะไรอย่างนี้
ทูลกระหม่อมทำงานกับเด็กๆมาเยอะมากแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการไปฟังปัญหาของเด็กๆด้วย วันนี้เด็กไทยเจอปัญหาเรื่องอะไรเยอะสุดนะคะทูลกระหม่อม
ปัญหาใหญ่ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็จะทำให้มีปัญหาในครอบครัวเด็กๆในชุมชนในต่างจังหวัดบางทีก็ไม่มีโอกาสเท่ากับเด็กในเมืองเด็กมีปัญหาในครอบครัวโดยมากพ่อแม่ก็จะแยกกันบางทีก็ไม่เคยเจอพ่อแม่เลยเด็กจะอยู่กับญาติผู้ใหญ่ว่าเวเรามีปัญหาโดยมากเด็กวัยรุ่นก็ไปอยู่กับเพื่อนๆอยู่แล้วโดยมากการที่ทำอะไรที่ไม่ดีไม่ดีมันง่ายกว่าการทำอะไรดีมันยากใช่ไหมเด็กก็จะไปเสพยาไปมั่วสุมแล้วก็เกิดปัญหาในวัยรุ่นที่มาปรึกษาหนูก็เป็นปัญหาครอบครัวปัญหาเรื่องการเรียนอะไรอย่างนี้แต่ส่วนมากก็จะปัญหาความรักเพราะเด็กวัยรุ่นก็เป็นวัยที่มีความรัก
มีเรื่องอะไรแรงๆที่ทูลกระหม่อมตกใจบ้างไหมครับถามอย่างนี้เลยเหรอ
ผมไม่ค่อยตกใจหรอกเพราะ ว่าปัญหาเรื่องยาเสพติดมันก็แรงสุดแล้วผมก็เคยเจอเด็กที่เป็นแม่เล้าแล้วก็ขายเพื่อนนะปัญหาที่จำได้ก็วันดีคืนดีก็อยากจะเอามีดไปแทงแม่เขาอะ
โอ้ ว้า
ไม่ได้เกลียดกันนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยากไปแทงแม่อยากดูเลือดแม่ไหลอะ
โอ้ย
แต่เขาซีเรียสนะแต่เขาก็รู้มันผิดแล้วก็เขาทำไงดีหมอบอกว่าอยากให้เขาไปคุยกับจิตแพทย์ขอให้สาธารณสุขจังหวัดมาคุยกับเขามาดูแลเขาหน่อยนึง
แต่ปัญหาความรักก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่
ความรัก เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่
ของคนปัจจุบันนะคะ
เป็นใช่เป็นเรื่องใหญ่มากความรักมีความทุกข์บ้างก็มาปรึกษาหมอ
คือหมอคิดว่าความรักคือความทุกข์ไหมคะ
ไม่รู้สึกว่าความรักคือความทุกข์ถ้าสมมติมีความรักมันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่สวยงามบางทีถ้าสมมติเราไม่สมหวังมันก็อาจจะมีความทุกข์บ้างมันก็แน่แหละมันก็มีทั้งความทุกข์ความสุขในทุกความสัมพันธ์มีความเศร้ารอยยิ้มน้ำตามันก็มีเป็นของธรรมดาแต่ทีนี้ถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้ก็มาปรึกษาหมอได้
ทูลกระหม่อมมองว่าความรักของเด็กเจนนี้ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นเด็กเจนที่เราสามารถติดต่อสื่อสารกันง่ายมาก มันมีความแตกต่างกับปัญหาความรักของก่อนหน้ายังไงบ้าง
จริงๆแล้วความรักก็คือความรักปัญหามันก็ basic เหมือนกันแล้วถูกทิ้งบ้างเขาไม่รักเราแล้วเรามีแฟนหลายๆคนไม่รู้จะเลือกใคร
ค่ะ
<laughs> โดยมากจะเรื่องการถูกนอกใจอะไรเงี้ยในปัจจุบันนี้มันต่างกันหน่อยหนึ่งเพราะว่าเข้าถึงโซเชียลได้ง่ายขึ้นวิธีการพบกันอะไรเงี้ยไม่ต้องไปงานวัดเลยใช่ไหมสมัยก่อน
ค่ะ
<laughs> แต่สมัยก่อนเราไม่ได้ไปงานวัดแต่ไม่ได้เจอกันโดยมากสมัยก่อนนี่
ค่ะ ค่ะ
วัยรุ่นก็เจอกันที่โรงเรียนเจอกันในมหาลัยมากกว่าแต่ตอนนี้ก็จะเจอกันในโซเชียลไม่ว่าวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ทุกคนจะเจอกันในโซเชียลก็คุยกันในโซเชียลอาจจะไม่เจอกันหลังจากนั้นก็พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาหรือไม่พัฒนาส่วนมากก็จะมีปัญหาเยอะมาก